สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณบีมเรียลเอสเตทนะครับผมพาทุกคนมาชมทรัพย์ดีๆ ราคาเด็ดๆอีกแล้วนะครับท่านนะ ที่นี่คือคอนโดที่กว้างที่สุดและใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองกรุงกันเลยนะครับผมนะและที่นี่ก็คือ Family Town Condo นะครับผมที่เป็นห้องหลังมุมที่กว้าง เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรกันเลยนะครับทุกคนนะ นี่ก็คือ อยู่ใจกลางเส้นถนนสุทธิสารวินิจฉัยกันเลยนะครับนะ ห้องนี้เนี่ยคือสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับราคาที่บีมได้สำรวจมานะครับผมคือถูกมากนะครับในห้องที่ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรขนาดนี้ และใจกลางเมืองกรุงเนี่ยคือหายากมากๆแล้วนะครับผมสำหรับราคานี้นะครับ เดี๋ยวบีมจะไปเฉลยราคากันท้ายคลิป แต่ณตอนนี้เราไปดูด้านในของห้องกันดีกว่าครับ ตอนนี้บีมก็อยู่ตรงบริเวณนะครับผมระเบียงของห้องนี้นะครับผมซึ่งกว้างสุดๆเลยนะครับ นี่คือห้องครัวนะครับ นี่ครัวอยู่ข้างนอกเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม นี่คือระเบียงของเขานะครับ โอ้โห กว้างไปไหน กว้างมากๆเลยครับ ทุกคนดูวิวบ้างนะครับ นี่นะ นี่นะครับผม แล้วมองไปข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ทุกคนนี่มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับผมไปดูด้านในกันบ้างครับทุกคน นี่นะครับผมด้านในของเขาก็จะเป็นห้องโล่งกว้างๆเลยนะครับ แบบนี้นะ เขาก็จะมีโคมไฟมีพัดลมด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับผมนี่มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ โอ้โห นะ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าก็คือ สุดๆนะครับผมเพราะว่าที่นี่มันกว้างจริงๆนะตั้งแต่บีมทำเคสเรื่องของการขายคอนโดมานะครับผมบีมเพิ่งเคยเห็นนะครับคอนโดที่นี่กว้างมากๆเลยนะเราไปดูห้องน้ำกันครับทุกคนอ่าอันนี้คือห้องนอนนะครับนี่คือห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน นี่นะครับห้องน้ำนะครับทุกคน เอ้ย ก็ ประมาณนี้นะครับ ชึบ แบบนี้นะครับ ก็ครบ ครบเซตเลยนะครับอ่างล้างหน้าอะไรครบหมดนะครับ ไปดูห้องนอนบ้างครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่า ห้องนอนนี้กว้างอยู่นะครับนะ นี่นะครับผมก็เป็นห้องนอนแยกเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอันนี้บีมคลุมผ้าไว้นะครับผมกลัวฝุ่นจะลงนะ อ่ามีแอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับห้องนอนนะครับ เขาก็มีเขาก็มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ นะ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ คอนโดที่นี่นะครับผมเขาก็มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของขนาดห้องนะครับผมขนาดห้องเนี่ยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาก็ถูกด้วยนะครับผม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุณก็ได้ห้อง เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรไปเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทำเลนะทำเลเขาดีมากๆอยู่ ใจกลางถนนสุทธิสารเลยนะครับผมสามารถเดินทางได้สะดวกเดินทางได้หลายช่องทางมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ข้อเสียนะครับของที่นี่ก็นิดนึงก็คือ เขาเป็นคอนโดที่อายุอานามเขาก็เยอะแล้วนะครับหลายสิบปีอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือข้อเสียของคอนโดที่นี่นะครับผมแต่ส่วนกลางอะไรเขาก็ยังมีอยู่ปกตินะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของ อายุอานามของคอนโดนะครับก็แนะนำที่นี่เลย Family Town นะครับผมเขายังมีส่วนกลางที่รองรับให้กับลูกค้าใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อคุณบีม Real Estate ได้เลยทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็นเบอร์โทรเป็นเพจนะครับผมโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า แปด แปด สี่ นะครับอาอยากจะฝาก ลูกค้าทุกคนเอาไว้นะครับผมว่า ถ้าบีมอยู่ที่ไหนแสดงว่าทรัพย์ดีราคาเด็ดต้องอยู่ที่นั่นนะครับผม